ถ้าพูดถึงญี่ปุ่น คนส่วนใหญ่ก็คงจะคิดถึงโตเกียว โอซาก้า ฟุกุโอกะ หรือฮอกไกโดกันใช่ไหมคะ วันนี้ The Intelligence จะขอพาทุกคนมารู้จักกับภูมิภาคเซโตจิ สถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกัน ภูมิภาคเซโตอุจิ คือพื้นที่บริเวณรอบๆทะเลเซโตะ ซึ่งเป็นทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น อยู่ระหว่างเกาะฮอนชู เกาะชิโกกุ และเกาะคิวชู ซึ่งเป็นสามเกาะหลักของญี่ปุ่น ทะเลเซโตะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการเดินเรือของญี่ปุ่นมาตั้งแต่อดีต เพราะเป็นจุดเชื่อมต่อของทะเลญี่ปุ่นกับมหาสมุทรแปซิฟิก และยังเป็นเส้นทางการคมนาคมหลักระหว่างภูมิภาคคันไซและคิวชู ทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีความเจริญและเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ทะเลเซโตะมีชื่อเสียงเรื่องทิวทัศน์ที่งดงาม และยังสามารถทำกิจกรรมได้หลากหลาย ทั้งกิจกรรมทางน้ำ ปั่นจักรยาน หรือนั่งเรือท่องเที่ยวชมหมู่เกาะ และยังมีอาหารทะเลอร่อยๆอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้พื้นที่แถบทะเลเซโตะยังมีอากาศอบอุ่นตลอดปี ฝนตกน้อย เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ The Intelligence จะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันได้เลยค่ะ ที่แรกที่เราจะพาไปคือ จังหวัดฮิโรชิมา ฮิโรชิมาเป็นเมืองที่เคยถูกทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่สอง มีแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมคือ โดมปรมาณู ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานแห่งสันติภาพ และเมืองนี้ก็ไม่ได้จมอยู่กับความโศกเศร้าในอดีต แต่ได้รับการพัฒนาให้เป็นเมืองที่มีความสวยงาม แถมยังเดินทางได้อย่างสะดวกสบายด้วยรถราง เส้นทางปั่นจักรยานชิมานะมิไคโด เส้นทางปั่นจักรยานความยาว เจ็ดสิบ กิโลเมตร ที่มีสะพานเชื่อมเกาะ หก เกาะ ซึ่งแต่ละเกาะเชื่อมต่อกันด้วยสะพานที่มีรูปร่างต่างกัน เริ่มจากเมืองโอโนมิจิ จังหวัดฮิโรชิมา ในเกาะฮอนชู ไปถึงเมืองอิมาบาริ จังหวัดเอฮิเมะ ในเกาะชิโกกุ และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดเส้นทางการปั่นจักรยานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกโดย ซี เอ็น เอ็น ตลอดเส้นทางการปั่นจักรยาน เราจะได้ชมวิวริมทะเลที่สวยงาม แวะชมสถานที่ท่องเที่ยวในจุดต่างๆ และชิมอาหารอร่อยๆได้ตลอดทางเลยค่ะ เกาะโชโดชิมะ เกาะที่มีธรรมชาติที่สวยงาม และเป็นที่แรกในญี่ปุ่นที่ปลูกมะกอก จึงมีชื่อเสียงด้านผลิตภัณฑ์จากมะกอก สำหรับแฟนๆ จีบี สตูดิโอ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะสวนโอลิฟในเกาะโชโดชิมะ เป็นโลเคชั่นในการถ่ายทำภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแม่มดน้อยกิกินั่นเอง เกาะชิโกกุ เกาะที่เล็กที่สุดในสี่เกาะหลักของญี่ปุ่น แต่ก็มีความสวยงามไม่แพ้เกาะอื่นๆเลย หนึ่งในสถานที่ไฮไลท์คือ สวนริสึริน ที่เป็นสวนวัฒนธรรมที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น พื้นที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ตารางเมตร มีสระหกสระ และเนินเขาที่สร้างขึ้นมาให้มีวิวทิวทัศน์แตกต่างกันถึง สิบสาม เนิน และที่สุดท้ายที่เราจะพาไปในวันนี้คือ เมืองคุราชิกิเมืองคุราชิกิอยู่ในจังหวัดโอคายาม่า มีทั้งธรรมชาติที่งดงาม ประวัติศาสตร์ และแหล่งช้อปปิ้งสำหรับนักท่องเที่ยว จุดเด่นของเมืองคุราชิกิคือ มีเขตเมืองโบราณจากยุคเอโดะ ซึ่งเป็นยุคที่มีการค้าขายกับตะวันตกมาก ทำให้สถาปัตยกรรมมีการผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นกับตะวันตกอย่างลงตัว เป็นอีกเมืองที่มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวรอบๆทะเลเซโตะยังมีอีกหลายที่เลยค่ะ เพื่อนๆมีที่ไหนอยากแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ครั้งหน้า The Intelligence จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ